เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> ฮุบก่อนนะพี่น้อง มาจั่งอัน ปลาทั้งกะปูทั้งหยัง <laughs> ได้ผลอยู่ โอ้ กะปูไคแต่มันบ่หนีบ ขาดเบิดเนาะ เห็นไหม มีแต่ปลากระเดิด พอดี ลาบใส่มดแดง เห็นฮังมดส้มอยู่ สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้เฮาพามาออกทุ่งนาอีกแล้ว เฮาได้ของเล่นใหม่มาพี่น้อง <laughs> เฮาสิเอามาใส่กุ้งหั้นแหละ เดี๋ยวสาวเพียวสิมาใส่ปลาไฮ่นี่เนาะ ใส่ปลาลองเบิ่งนะพี่น้อง น้องสาวเพียวย่านแต่แบบกะปู <laughs> มันสิเฮ็ดมุ่น มุ่นอุ้ยปุ้ย นี่กะแนวใส่กุ้งเฮาเป็นฮ่มอันนี้ล่ะ ซื้อมาสองหลังเนาะ ว่าสิมาลองใส่กุ้งแหละ มันปลาก็เข้า ปลาซิวก็เข้า แล้วก็กุ้งก็เข้าเนาะ อันนี้เนาะ เอ้า มันเป็นแนวเลอ <coughs> นี่ ทางเข้าแปดทางพี่น้อง แล้วก็หม่องนี้ก็คืออันหม่องอันง่าเพิ่นก็คือมัดไว้เนาะ มัดไว้ก่อนโตนี้ เวลาเฮาใส่ เวลามีหยังเข้าก็แกะออกแล้วก็ปล่อยออกนี้ แปดทาง มันจะมีแบบสามแบบ ก็มีทางเข้าสี่ แล้วก็หก แล้วก็แปดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะ ใส่กุ้งใส่ปลาได้เบิดเลย มา <laughs> สิลองใส่ไฮ่นี่ เพราะว่าปลาหลายไฮ่นี่ เฮาเลยสิมาลองใส่ปลาก่อน แล้วจั่งไปใส่กุ้งพี่น้อง อันนี้มันอันนั้นมัน ง่ามัน เฮาก็สิขอดง่าก่อนพี่น้อง ง่าอันบางอันก็อยู่แจนี้ บางอันก็อยู่เคิ่งกลางนี่พี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหั้นนะ ป๊า ปลา ว่าสิใส่เบ็ดอยู่ มันพัด <laughs> มันยากเมื่อย เพราะปลามันยังบ่ได้ย้ายไปไสนะ เฮาก็เลยใส่อันนี้เอาเลย ใส่ปลาก่อน จะไปใส่กุ้งนะพี่น้อง <laughs> ใส่ปลาก่อน เนี่ยเฮาก็นี่แหละ อันอาหารปลาดุกน้อยนี่แหละพี่น้อง เฮาก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ให้มันมุ่นๆ แบบนี้ เฮาก็เป็นก้อนแบบนี้ ก็เอาใส่ลงไปเลย เนี่ย อันนี้ก็เป็นอาหารแบบเม็ดแบบนี้ เม็ดน้อยแล้วมันอยากออกไปนำ เพราะอันนี้ฮูอันนี้มันใหญ่ อันนี้รอมันเข้ามา ไป นะ ออกหมดแล้ว <laughs> อาหารปลาดุกมากองอยู่นี่ โอ้ย ได้ผล ต้องอาหารปลาดุกใหญ่ ลอยออกหมดละ ประมาณนี้แหละ พี่น้อง อีกหลังหนึ่ง นี่แจน ตรงกุ้งนี่มันจะมีแบบสี่ทางเข้า หกทางเข้า อันนี้จะเป็นแปดทางเข้าเลยพี่น้อง มันเลยใหญ่แน่ พี่น้อง เฮาก็เอาหญ้าเอาหยังมาโปกไว้เนาะ เฮ็ดเฮือนให้ปลาอยู่ <laughs> เฮ็ดให้มันทึบๆ แน่หั้นนะ ก็ใส่อันอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งสิมายามว่ามันสิได้ผลหรือว่าจั่งใด ถ้าบ่ได้ผลเฮาก็ไปใส่กุ้งคือเก่า เฮาสิซื้อมาใส่กุ้งอยู่แล้วเนาะ ก็เลยมาลองใส่ปลาก่อน มันหลายแฮง อันนาไฮ่นี่นะ มันโพดมันเหลือแท้ปลานะ น้ำก็ยังบ่แห้งเด้พี่น้อง ก็ยังหลายคือเก่า เฮาสิใส่เบ็ดก็ได้คือเก่าเนาะ ไปพี่น้อง เมือ ค่ำแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิมายาม ไปพี่น้อง ถ้าลุ้นมื้ออื่น ไป เมือ มาพี่น้อง ตอนเช้าแล้วเนาะ เฮาสิมายามเบิ่งว่ามีอยู่บ่ ปลามันสิเข้าอยู่บ่นะ <laughs> ใส่ไว้ มา เดี๋ยวเฮาลงไป เพราะเอาหญ้าปกเนาะ เอาหญ้าออกก่อน จอมแจม จอมแจม โอ้ ปลากระเดิด โอ้ย ปลาค่อตัวเดียว ปลาค่อบักหลาย บ่เข้า เข้าแต่ปลากระเดิด มันเป็นหยัง ปลากระเดิดเฮากะก้อย ลาบ เฮ็ดลาบ ฟักลาบ เฮาสิเอาออกหม่องอันนี้เด้อพี่น้อง ดู ทั้งหอยทั้งปลากระเดิด ปลาค่อตัวเดียว ปลาค่อบักหลายมันคือบ่เข้า ปลาค่อกับปลาเข็งนั่นนะให้นี่ ปลา เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด หุบก่อนนะพี่น้อง มาจั่งอัน ปลาทั้งกะปูทั้งหยัง <laughs> ได้ผล โอ้ กะปูไคแต่มันบ่หนีบ ขาดเบิดเนาะ แม่ มีแต่ปลากระเดิด พอดี ลาบใส่มดแดง เห็นฮังมดส้มอยู่ ย่างมานั่นนะ ฮังมดส้มหลาย พี่น้อง หลังที่สองเป็นแนวเลอ โอ้ย หลังที่สองคือน้อย <laughs> เข้าน้อยเดียวนะ มันมาเข้าตัวนี้หลาย เข้าตัวแรกเนี่ย ได้แต่หอยกับกะปู โอ้ย ปลาค่อมันบ่เข้าตัวนี้ มันต้องเบ็ดเท่านั้นมันจั่งเข้า <laughs> ปลาเข็ง เยอะเอา พี่น้อง ได้หลายอยู่ เฮาสิเอาไปลาบใส่มดแดง ปลากระเดิด มีแต่ปลากระเดิด ปลาค่อบ่เข้า ต้องเบ็ดกับมองเนาะ ปลาค่อนะ แต่ปลากระเดิดมันมากินอาหารปลาดุกที่สาวเพียวเอาใส่นะ กับหอยกับบักหลายที่เอาไปเลือกออกอยู่เฮือนพุ้นละ ไปพี่น้อง เมือบัดนี้ หาเห็ด หาเอาหมด หามดส้ม พี่น้อง ฮอดเฮือนแล้ว เฮาสิเทให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าได้หลายส่ำเลอ อันด่างที่สองเฮาบ่เข้า เข้าสามโต <laughs> มันเข้าแต่หลังแรก นี่ได้ปลาค่อโตเดียวบ่แม่ ส่งลูกมา แต่แม่ไม่มา <laughs> เก็บออก อันปลาค่อบักหลายบ่เข้า สงสัยมันต้องเจอมองกับเบ็ด <laughs> แต่ก็หมดยามใส่แล้ว ข้าวออกฮวงแล้วพี่น้อง มันดอกข้าวมันสิหล่น ถ้าเฮาไปซูนไปติงมันนะ นี่ ได้อันที่อันลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ลาบ ลาบปาก ว่าหมากหอยน้อยคือหลายแท้ เข้าแต่หลังแรก ปลาก็ได้ มีปลาเข็งตัวเดียวนะตัวบ่ ปลาเข็งบักหลายบ่เข้า ปลาค่อบักหลายบ่ <laughs> ส่งปลากระเดิดมาแทน ปลากระเดิดสาวเพียวบ่ฮู้จักได้ว่ามันมีนะ บัดแล้วใส่อันนี้จั่งฮู้ว่ามี แต่พี่น้อง เฮาก็สิลาบใส่หมูส้มที่เฮาเอามาเนาะบัดนี้ มาเด้อ ไผมักลาบปลา พายติบข้าวใหญ่ๆ เนาะ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง เฮาก็ไปลาบบัดนี้ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เรียบร้อย เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะไผมักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี